เชิญท่านซูการ์โน มะทาครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมซูการ์โน มะทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 2 จังหวัดยะลาพรรคประชาชาติ ผมขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ด้วยอยู่สี่มีเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนอยู่4เรื่อง เรื่องที่1ผมได้รับการร้องเรียนจากนายมูฮัมหมัดปูเตะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา ปัญหาความเดือดร้อนของน้ำ ริมแม่น้ำสายบุรีกัดเซาะตลิ่งพังเสียหาย ได้รับความพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจึงขอสนับสนุนเขื่อนป้องกันตลิ่ง ที่บ้านพรุหมู่ที่3หมู่ที่7ของชุมชนบ้านพรุและชุมชนบ้านเจาะอาแตมี2ตอนตอนที่1มีความยาว 1,200 เมตรตอนที่2มีความยาว740 เมตรเรื่องที่2ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้น้ำบริโภค เรื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลกาลูปังองค์การบริหารส่วนตำบลป๊อเซ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลละแออำเภอจังหวัดยะลานะครับ ได้ร้องเรียนปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ของพี่น้องประชาชนจึงขอ ให้ท่านประธานผ่านถึง การประปาส่วนภูมิภาคขอให้การขยาย การประปาเขตสาขารามันที่ตำบลกาลูปังและขอให้ขยายเขตสาขา อำเภอยะหาที่ตำบลละแอตำบลป้อเส้งให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ในยาม หน้าแล้งเรื่องที่3และเรื่องที่4ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบล กะบังที่บ้านสองแยก บ้านปาโตะเรื่องขอขยาย เขตไฟฟ้าส่วน สู่ครัวเรือนด้วยพี่น้องประชาชนอยู่อาศัยในพื้นที่บ้านสองแยกบ้านปาโตะมาเกือบ40 ปี การไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึก ได้รับความเหลื่อมล้ำ มีความรู้สึกไม่มีความเท่าทันกับพี่น้องที่อื่นก็อยากเรียนฝากท่านประธานไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยดำเนินการขยาย เขตไฟฟ้าสู่ครัวเรือนในบ้านปาโตะและเก้าบ้านสองแยกหมู่ที่5หมู่ที่6ตำบลกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลาด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ